จ้างช่างมาล้างแอร์ ปรากฏว่าแอร์ไม่ทำงานนะครับ มอเตอร์ไม่หมุนนะครับดู แอร์รุ่นนี้นะครับ MS SGE 13 VC แอร์ Mitsubishi นะครับ แล้วก็มีไฟกระพริบ 3 ครั้งนะครับ 1 2 3 แต่ไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไรนะครับ มันคือมอเตอร์ไม่หมุนนะครับ ไม่มีมอเตอร์ไม่หมุนสักแอะเลยนะครับ ไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากอะไรนะครับ ก่อนที่จะถอดตัวมอเตอร์มาดู เดี๋ยวลุงกัญขอถ่ายวิดีโอไว้ก่อนนะครับ ว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ เก็บภาพไว้ก่อนว่าเราจะถอดน็อตตัวไหนบ้าง แล้วเวลาประกอบกลับเราจะได้ดูวิดีโอนะครับ ดูลักษณะนี้นะครับ ก่อนที่จะทำการถอดเอามอเตอร์ออกมาตรวจสอบนะครับ ถอดฝาครอบออกนะครับ ก่อนที่จะถอด ตัวมอเตอร์ออกมา อันนี้คือสายมอเตอร์นะครับ มี 2 จุด จุดที่ 1 จุดที่ 2นี่ครับ ให้เราถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะถอด เดี๋ยวลืม เอาไปถอดมั่วไม่ได้นะครับ เราจะเอามอเตอร์ออกมา บีบ เนี่ย บีบแล้วก็ดึงนะครับ อันนี้บีบแล้วก็ดึงเหมือนกัน บีบแล้วก็ดึงทั้งสองจุดนะครับ แล้วก็เอาสายออกมาจาก ช่อง ส่วนจุดนี้เราก็ดึงออกมาได้เลยนะครับในจุดนี้ ดึงออกมาแล้วนะครับนี่ ก็จะต่อไปเราจะถอดมอเตอร์ มันก็จะมีฟิวส์มีอะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวเช็คฟิวส์ว่าฟิวส์ขาดหรือเปล่านะครับ ถอดน็อต2ตัวที่จะเอามอเตอร์ออกนะครับนี่ ตัวบนตัวล่าง ถอดออกมาแล้วครับชุด แอร์ คอยเย็นนะครับของแอร์มิตซู ส่วนแผงวงจรเห็นผมสังเกตดูตรงนี้มันไม่ไหม้นะครับ ไม่รู้ว่าสาเหตุที่ทำให้มอเตอร์ไม่หมุนหรือเปล่า จุดนี้ครับจุดนี้เป็นจุดที่สีแปลกๆนะครับสีแบบเข้มๆไม่ไหม้ดำๆนะครับ ปกติเป็นสีน้ำตาลแต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะครับ ไม่สามารถที่จะ วิเคราะห์ได้ส่วนตัวนี้มอเตอร์ที่ถอดออกมานะครับนี่ มอเตอร์ก็ถ้าใช้มือหมุน ก็หมุนได้ปกตินะครับ หมุนลื่นคล่องเลยนะครับ นี่คือมอเตอร์ของแอร์ที่ลุงกัญ ถอดมาจาก คอยเย็นนะครับ แต่ว่าวิธีการต่อไปคือตรวจสอบ ปกติหมุนด้วยมือเปล่ามันก็หมุนได้ปกตินะครับดูนี่หมุนลื่นเลยนะครับ แต่ว่าทำไมมันไม่หมุนนะครับ เวลาที่เราเปิดรีโมทมันไม่หมุนนะครับเรามาเช็คกันว่า มันอยู่ ค่ามาตรฐาน อยู่ในค่ามาตรฐานหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองเช็ค กดลวดดูนะครับนี่3 ขด ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นตัวอะไรไม่รู้น่าจะเป็นตัว ส่วนของคาปา ตัวนี้น่าจะเป็นไฟนะครับ เรามาดูกัน นี่คือมอเตอร์แอร์ คอยเย็นของมิตซูนะครับเนี่ยลงการจะวัดดู ตัวที่เสียนะครับตัวที่ถอดออกมาเนี่ย วัดสายสีดำกับสายสีแดงนะครับ ตัวที่เสียค่าอยู่ที่178นะครับ178แต่ถ้าตัวที่ดีมันอยู่ประมาณที่133นะครับ333นะครับค่าตัวดีนะครับขั้วดำแดงนะครับสายดำแดง เป็นสายดำสายขาวนะครับ ค่าจะอยู่ที่174 โอห์มนะครับ174 โอห์มโดยตัวปกติจะอยู่ที่291 โอห์มนะตัวที่เสียคือประมาณ174 โอห์มนะครับนี่คือตัวที่เสีย รวมกันจะไปซื้อมาใหม่นะครับ โอห์มรวมนะครับโอห์มรวมตัวที่เสียอยู่ที่67 โอห์มนะครับ คือสายที่เช็คคือสาย ดำสายแดงกับสายขาวนะครับ ถ้าโดยปกติ จะอยู่ที่ 0.624 กิโลโอห์มนะครับโอห์มรวม ต่อไปจะเป็นการเอาฝาครอบของมอเตอร์มิตซูออกนะครับ ก็จะมีเดือยอยู่2จุดครับเดือยตรงนี้1จุดนะครับนี่ แล้วก็อีกตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ให้เรากด แล้วก็เราก็ยกตัวนี้ขึ้นนะครับกดแล้วก็ยกขึ้นไปอย่างนี้นะครับ กด แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ยกขึ้นมานะครับเนี่ย มันก็จะออกได้นะครับ เราก็จะเอามอเตอร์ออกได้นะครับ แล้วเราก็ดูว่ารุ่นไหนเราก็ สั่งซื้อ มาเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่คือมอเตอร์ของ คอยล์เย็นแอร์มิตซูนะครับ แต่ว่าทำไม ตัวมอเตอร์เนี่ยมันเป็นยี่ห้อนี้ครับยี่ห้อ Panasonic นะครับ งงไหมครับ <laughs> ผมถอดมาเนี่ยผมยังงงเลยเนี่ยทำไมยี่ห้อมิตซูแต่มาใช้มอเตอร์ของ Panasonic นะครับโอ้ ไม่แน่ใจว่าที่ลุงซื้อมาเนี่ยโดนยำมาหรือเปล่านะครับ แอร์ตัวเนี้ย ใครรู้ช่วยบอกหน่อยครับ ได้รับแล้วนะครับไอตัว มอเตอร์ คอมแอร์ คอยล์เย็นนะครับ ฝั่งคอยล์เย็น เขาบอกว่าให้ ถ่ายวิดีโอ ขณะเปิดพัสดุ นี่ครับสภาพ ด้านบนนี่ยับเลยครับดิ นี่ ยับเลยนะครับ โอ้ คุณภาพในการส่งนี่แบบ ถ้าเป็นโรงไปส่งของตามโรงงานเนี่ยเขาไม่เอาเลยนะ เนี่ยดู ผมยังไม่ได้แกะนะยังไม่ทำอะไรนะ ป้ายยังอยู่ครบ ถ้าเป็นส่งของตามโรงงานเนี่ย เขาไม่เอาเลยนะกล่องยุบกล่องบุบเนี่ยเขาเคลมอย่างเดียว คนขับนี่ จ่ายตังค์เลยอ่ะเสียตังค์เลยนะครับ ถ้าเรื่องคุณภาพเนี่ยไม่ได้ครับไม่ดีครับสภาพการขนส่งไม่ดี มันโดนทับโดนกระแทกกันมานะครับ ถ้าเป็นของที่แบบ ต้องใช้คุณภาพสูง อาจได้รับความเสียหายได้ครับถ้าเป็นสภาพกล่องแบบนี้ มาดูชิ้นงานเขาแพ็คดีไหมครับ แต่กล่องข้างใน กล่องข้างในดีนะครับแต่กล่องนอกไม่ดี กล่องข้างในยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าว กล่องข้างในยังโอเคนะครับโอ้โห นึกว่าจะยับถึงข้างในเลยนะครับ ครับนี่ สภาพสินค้า โอ้โหแพ็คมาอย่างดีนะครับ ตัวสินค้านะครับ นี่ครับตรงปกครับผม สภาพสินค้าก็ประมาณนี้ครับผม ภาวนาขอให้ใช้ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราใช้ดู รอย สีอาจจะไม่เนียนนะครับไม่เนียนเหมือนรูปถ่าย แต่ก็ตรงปกอยู่ครับ สินค้าอาจจะไม่เนียน สายขาวกับสายดำ ค่าที่โอเค อยู่ที่ เท่าไหร่ โอ้นี่เยอะมาก596 596นะ ขาวดำนะ596ดู ขาวไอ้ดำแดง ดำแดงไม่ขึ้นเว้ย ค่าดำแดงไม่ขึ้นว่ะ แล้วดำ ขาวดำไอ้ขาวแดงขาวแดง 533.9มันขึ้นอย่างงี้วะ มันใช้ได้ไหมเนี่ย มันขึ้นแปลกๆนะครับ ตัวเลขมันแปลกๆ เนี่ยตัวปกติมันจะอยู่ที่291 533.9อันนี้เป็น596ก็คืออะไรวะ ใช้ได้ไหมเนี่ย นี่คือมอเตอร์แอร์มิตซูบิชินะครับ เป็นแอร์คอยเย็น นี่ ได้มาแล้วประกอบลงแบบนี้นะครับ หันหัวออกมาฝั่งนี้นะครับนี่ดู สายออกมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ ยกตัวนี้ไปใส่ ลักษณะนี้นะครับ ยกไปใส่ แล้วกดลงนะครับ เข้าล็อก ติดตั้งชุด รองน้ำนะครับ เวลาที่ ตัวแผง รังผึ้งตัวนี้มัน มีน้ำแข็งหรือเป็นหยดน้ำมันก็จะไหลลงในนี้นะครับ มันก็จะไหลลงมานี่นะครับ ลงมาในช่องนี้เราเสียบเข้านี้แล้วเราก็กด อันนี้เข้าไปนะครับมันล็อก เดือยให้มันล็อกนี่ครับมี3จุด ให้มันล็อกนะครับมันถึงจะอยู่นะครับ แล้วมันก็จะเป็นมอเตอร์ที่สวิงนะครับเนี่ย ใส่แบบนี้ไปก่อนนะครับ ครับประกอบเสร็จแล้วครับ ยังไม่เสร็จครับประกอบแค่ลองจ่ายไฟเข้าดู รวมร่าง ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ตอนนี้มันทำงานแล้วนะครับมันมีลมออกมาแล้วนะครับ ตัวมอเตอร์จาก Lazada 780 บาทนะ788 บาทนะครับ นี่ครับเนี่ยต่อแค่เราเปิดดูเฉยๆว่ามันทำงานหรือเปล่าตอนนี้มันทำงานแล้วนะ เรามาดูอีกทีว่ามันจะเย็นไหม ตอนนี้ผม เปิดรีโมท มองไม่เห็นตัวเลขเลย นี่ ตอนนี้ผมปรับไปที่21องศานะครับเนี่ย21องศาลองเพิ่มพัดลมดูนะครับ ลม เบอร์2เบอร์3ลองแวนดูนะครับก็คือตัวนี้ ให้มันหมุนไปหมุนมา ก็ทำงานนะครับ โอเคเดี๋ยวลองประกอบ รวมร่าง อีกทีนึงนะครับตอนนี้ คือลองต่อไฟเข้าไปแล้วก็ลองเปิดดูมันทำงานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูแอร์ ไอตัวคอยล์ร้อนข้างนอกจะทำงานหรือเปล่า ตอนนี้ได้ยินเสียงคอยล์ร้อนทำงานแล้ว เดี๋ยวไปดูคอยล์ร้อนข้างนอกนะครับว่าทำงานหรือยังนะครับแต่ผมได้ยินเสียงแล้วนะครับ โอเค พัดลมทำงานแล้วนะครับ เสียงก็ทำงานแล้วนะครับ ที่มันดังไม่ใช่อะไรครับเป็นโครงครับโครงมันดัง ไม่ใช่ว่าแอร์ดัง โครงด้านนอกเนี่ยมันสั่นแล้วมันดัง ขยับแล้วมันก็หายนะครับ สรุปก็คือ เราลองเปิดไปอีกสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับดูว่ามันจะยังทำงานอยู่หรือไม่นะครับว่ามันเป็น มอเตอร์ตัวที่สั่งมาจาก Lazada ตัวละ788 บาทนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ รอประกอบรวมร่างให้เสร็จก่อน อีกทีนะครับ อันนี้ประกอบฝาครอบด้านข้างนะครับ เพื่อปิดสายไฟ ต่อไปก็ประกอบ ฝาครอบรอบนอก หลังจาก ประกอบเสร็จนะครับรวมร่างของ คอยเย็นเสร็จนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มนะครับตอนนี้ ยังไม่มีปัญหาครับใช้งานได้ปกตินะครับ